สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางฮานอยสามฮานอยจะแยกน้อยแยกรอบจะมีน้อยพิเศษน้อยปกติตามด้วยน้อย Vip จ้า แนวทางของวันเสาร์ วันที่สิบสองเดือนเจ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผลฮานอยของเฮาเมื่อวานจะวันที่สิบเอ็ดสำหรับสามฮานอยรอบพิเศษให้เด่นสี่กับแปด ผลน้อยพิเศษ ศูนย์เก้าเก้าล่างเจ็ดสามพลาดไป หน่วยรอบปกติจะหากับหกพ้นจะสี่หนึ่งหนึ่งล่างศูนย์สาม โอ้โหพลาดไป สำหรับหน่วยรอบ Vip จะสองกับสามพ้นจะสองแปดศูนย์ล่างศูนย์สอง สองของเฮา Vip มาศูนย์สองเนาะสำหรับศูนย์สอง Vip ล่างจับคู่พลาดไปจะมาแค่เลขเด่น มาทางหลักลอยอีกเนาะสามตัวบนจับคู่พลาดไปจ้ะ แนวทางเนาะ สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยเนาะแนวแนวทางมื้อนี้บ่ปังจ้ะโอ้วันที่สิบนี่ปังแบบ กระจุยกระจายมื้อวันที่สิบเอ็ด บ่มาให้เลยเนาะโอ้โหแนวทางออกแบบนี้สามเดินดีเนาะแนวทางของเฮามื้อนี้เนาะจะสามนี่ สำหรับ สามนี่รู้สึกว่า สุดหูซึกว่าสิมาสุดซอยเลยเนาะตั้งแต่เฉพาะกิจยัน Vip เลยเนาะสำหรับเด่นสามของเราเฉพาะกิจถึงรอบปกติเนาะจ้ะ มีสามมีศูนย์ สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยสามฮานอยของเราแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่มื้อนี้รอลุ้นจ้า สำหรับน้อยพิเศษมื้อนี้เลขเด่นให้เด่นหกกับสี่ จับคู่หก เจ็ด แปด หกเก้า หกศูนย์ อ่าน้อยรอบพิเศษนี่เด่นหกกับเด่นเก้าเด้อจ้ะบ่แม่นหกกับเจ็ดโอ้แอดจอยกับเบิ่งผิด เลข เลขไอ้คำนวณ คำนวณเขียนเป็นเลขเลข เลขเก้าก็เขียนเป็นเลขสี่โอ้ อ่าขอโทษเนาะขออภัยหลายๆเด้อจ้ะขอแก้ไขก่อนนิดนึงจ้ะ เขียนผิดเขียนผิด สำหรับน้อยรอบแรกพิเศษเด่นหกกับเก้าจ้า จับคู่เด่น เก้า ศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม น้อยรอบปกติจ้า สามกับหนึ่ง สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สองกับแปดจะสำหรับน้อย Vip รอบสุดท้าย สอง สี่ สอง ห้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะ Vip มื้อนี้เน้นแปดหนึ่งกับแปดสอง สองหก สองเจ็ด สามเจ็ด สามแปด หนึ่งสี่กับหนึ่งห้า เก้าศูนย์จ้า อันนี้คือเก้าศูนย์เด้อจ้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง หกแปด หกเก้า สำหรับน้อยรอบพิเศษเด่นเก้าวิ่งรูดเก้านี่คือเก้าศูนย์เนาะคู่แรกจะอาจสิเลอะเทอะไปนิดหนึ่งเนาะ แต่ก็พอสิเบิ่งออกอยู่เนาะสำหรับแนวทางฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี่ได้จะฝากนำไปเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้จะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะ บ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะมื้อนี้คนมาปังๆเด้งๆเต็มๆสามน้อยเลยล่ะค่ะนอกจากขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า